สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำคอนเทนต์ของไอตาเหลืองกันค่ะเป็นวิธีการทำคอนเทนต์ที่ดิฉันไม่ค่อยชอบถ้าจะเรียกว่าหากินกับหมาก็คงจะเป็นตรงนี้แหละ แล้วก็เป็นวิธีการเดียวกันกับที่คนในนานั้นสอนลูกจำเลยสองผัวเมีย
ก็รกๆประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ มีพลังงานบางอย่างมาแล้ว <laughs> มีพลังงานบางอย่างมาแล้วเออน้องหมิวรู้จักเขาไหมน้องหมิว นิกกี้ต้องเรียกดังๆนะลูก
แล้วหนูกลัว
ต้องเรียกนะไม่เรียกไม่ได้นะ เขาเป็นเจ้าถิ่นนะ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น นิก นี่ครับเรียกนะลูก ต้องเรียกเด้อเรียกบ่อยๆเด้อ อย่าพยักหน้าอย่างเดียวนะ นิกกี้ นิกกี้ผู้มาเยือนคือใคร อ่าเป็นน้องหมิวนะน้องหมิวเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วลูก เรียนอยู่ชั้นไหน
กำลังขึ้นมสองค่ะ
ขึ้นมสอง ย้ายมาหรือยังลูก
ย้ายมา
เรียนที่ไหนอ่ะ
อืมมัธยมวานอน
วานอน ป้าดคือไปไกลใครจะไปส่ง
ไปกับลุงพล
ไปกับลุงพล ไปพร้อมกันกับน้องโอมเหรอ
น้ำหม
น้ำมนต์อ๋อ แล้ววันไหนเปิดเทอม
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลย ไปแล้วเมื่อกี้ดื้อหายไปแล้วไปแล้วโอ้นี่ไงนอนอยู่ที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดที่นอนให้ใหม่เน่ เน่อย่าเข้าได้สิอย่าพึ่งนะลูกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาทำงานอยู่ลูกพี่หรือน้องก็ไม่รู้
ไม่ทราบว่ายังจำตอนที่เขาเพิ่งมาสร้างครัวกลางใหม่ๆได้ไหมคะยังไม่มียูทูบเบอร์มาอยู่มานอนอะไรสักเท่าไหร่ยังไม่มีการสร้างบ้านนะคะเพิ่งมีครัวกลางแล้วก็มีบางคนที่นอนอยู่ที่ครัวกลางนั่นแหละช่วงเย็นๆเนี่ย จะมีเด็ก ที่เขาเข้าออกในหมู่บ้านขี่จักรยานผ่านตรงนั้นตอนนั้นเปิดเทอมอยู่ก็มีเด็กนักเรียนขี่จักรยานมาแล้วเขาก็กลัวไอ้นิกกี้คือพวกนั้นไม่ได้ล่ามนิกกี้แล้วไอ้นิกกี้เนี่ยก็ วิ่งไล่รถเด็กนะคะแทนที่จะมีการดุหมาหรือสั่งสอนหมากลับไปสั่งสอนเด็ก ว่าที่หลังถ้าเห็นนิกกี้เนี่ยให้จอดรถให้ลงมาให้เรียกนิกกี้คือเด็กก็ต้องปฏิบัติต่อหมาอย่างไร ลืมไปว่าตรงนั้นเป็นถนนสาธารณะนะคะแล้วเด็กเขาอยู่มาก่อนเขาเข้าออกมาก่อนที่จะมีการเอาไอ้นิกกี้มาเป็นเจ้าถิ่นตรงนั้นนี่คือวิธีการสั่งสอนเด็กสั่งสอนคนในนาดงดอกกลายเป็นหมาตัวนั้นกลายเป็นหมาเจ้าถิ่นกลายเป็นหมาที่คนจะต้องนอบน้อมศิโรราบให้มัน นี่แหละค่ะนี่ก็เหมือนกันแบบเดียวกันกับที่ไอ้ตาเหลืองมันบอกเด็กว่าจะต้องรู้นะว่านิกกี้เป็นเจ้าถิ่นต้องเรียกนิกกี้นะต้องเรียกดังๆนะถามว่ายังไงถ้าไม่เรียกไอ้นิกกี้แล้วมันจะขย้ำคอเอาเหรอคะ แล้วจะกลายเป็นเด็กผิดที่ไม่นอบน้อมกับไอ้นิกกี้หรือยังไง นี่แหละค่ะยูทูบเบอร์ในนาดงดอกเนี่ย สอนหมาของจำเลยให้กลายเป็นหมาหยิ่งผยองให้กลายเป็นหมาสันดานเสียให้กลายเป็นหมาที่คิดว่าตัวเองเป็นจ่าฝูงเป็นที่หนึ่งแบบเดียวกันกับที่เขาพยายามจะยกให้ลูกจำเลยสองคนผัวเมียทำอะไรก็ถูกไปหมดเป็นจ่าฝูงเป็นที่หนึ่งเหมือนกันค่ะเขาสอนหมานิกกี้ เหมือนกับสอนลูกจำเลยนั่นแหละแบบเดียวกัน ให้กลายเป็นคนนิสัยเสียหมาสันดานเสียแบบเดียวกันเลยค่ะ นี่คือความไม่รู้ภาษา ชีวิตของคนในครอบครัวนั้นนะทั้งสี่คนนี่นะคะหมาอีกตัวหนึ่ง ลืมตีนลืมตัวกันเพราะคนรอบข้างจริงๆ ไปยกยอปอปั้น ไปยกไว้ให้คนพวกนี้คนกลุ่มนี้สี่คน เหนือคนอื่นทำอะไรก็ดูดีทำทุเรศยังไงก็ดูดี เด็กจะพูดจาหยาบกร้านยังไงก็ดูดี ถ้าที่ฉันจำไม่ผิดไอ้จิมมี่เนี่ยดูเหมือนมันจะเคยโดนไอ้คนเล็กด่าว่าเสือก หรือมีการตัดคลิปออกไปมีการลบคลิปออกไป แต่ไอ้ ตาเหลืองนี่แหละค่ะเคยโดนลูกคนเล็กด่า แทนที่จะเลี้ยงหมาให้มันน่าเอ็นดู ให้มันรู้อยู่รู้ธรรมสั่งสอนให้มันรู้จักกาลเทศะ พวกนี้กลับยกหมาให้เหนือคนกลายเป็นคนต้องไปพี่นอบพี่เทาหมา เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าวิธีการแบบนี้นั่นแหละ ที่ยูทูบเบอร์พวกนี้ขุนจำเลยสองผัวเมีย จริงๆมันเป็นคอนเทนต์นะคะ คนพวกนี้หลอกให้จำเลยสองผัวเมียหลงลืมตนลืมตัวลืมตีนแล้วจะได้มีประเด็นให้พูดถึงมีประเด็น ทำคอนเทนต์กันได้ ตอนนี้จำเลยสองผัวเมียคิดว่าตัวเองเป็นอะไรที่ เหนือคนอื่นมีบารมี ลูกตัวเองเป็นอะไรที่เหนือคนอื่นมีบารมีแล้วทุกคนจะต้องพี่นอบพี่เทา แต่ถามว่าเด็กสองคนเนี้ยถ้าออกนอกนาไปอยู่ในที่ที่คนปกติเขาอยู่กันเนี่ยจะรับชีวิตปกติได้หรือ ถ้าออกไปนอกอาณาจักรที่พ่อแม่สร้างให้ตัวเองกลายเป็นพญางูใหญ่เนี่ยจะอยู่ได้หรือเหมือนวันก่อน ไอ้นิกกี้ หลงเข้าไปในหมู่บ้าน ถ้าไปโดนลุมกัด จะเป็นยังไงใครผิด ตัวเองอยู่ในนานั้นตัวเองเป็นหมาตัวใหญ่ที่สุดตัวเองเป็นหมาเจ้าถิ่นใครๆก็ยกยอปอปั้น แต่ถ้าเข้าไปในหมู่บ้านมันก็เป็นหมาจรจัดตัวหนึ่งหมาที่หลงเข้าไปถ้าโดนขย้ำแล้วจะว่ายังไง นี่คือการกระทำของยูทูบเบอร์ ข้างไข่ข้างแคมรอบตัวชัยพล ยูทูบเบอร์พวกนี้ล่ะค่ะ ทำให้ชัยพลเหลิงลืมตีน ทำให้สมพรคิดว่าตัวเองเป็นอะไรที่มันเลิศเรอทำให้สมพรคิดว่าตัวเองทั้งสวยทั้งดีทั้ง เก่งทั้งสารพัดทั้งที่จริงๆแล้วสมพรไม่มีเหี้ยไม่มีหาอะไรเลยแบบเดียวกับไอหมานิกกี้ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ แต่ถูกคนพวกนี้ยกจนหลงจนเหลิงคิดว่าตัวเองเป็นจ่าฝูง วิธีการเหล่านี้นี่แหละค่ะ ทำลายชีวิตของจำเลยสองผัวเมียของครอบครัวจำเลยสองผัวเมีย โดยที่จำเลยสองผัวเมียไม่รู้ตัวเลยว่ากำลัง ถูกยูทูบเบอร์รอบตัวบ่อนทำลายอย่างไร